สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนใน Lesson 9 นะคะ บทที่ 9 นะคะ จากที่ครูห่างหายมานานเป็นเดือน เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมพอดี อ่ะ เพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เรามาดู Lesson 9 ก็คือบทนี้จะเกี่ยวกับเรื่อง these กับ those นะคะชื่อเรื่องคือ Let's go to Jack's farm ก็คือ ไปที่ สู่ ฟาร์มของแจ็คนะคะ มาดู these กับ those นะคะ เขาถามว่า นักเรียนรู้ไหมว่า these กับ those เนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ เขาบอกว่าให้ลองเขียนประโยค เพื่อแสดงความแตกต่างแล้วก็วาดภาพประกอบนะคะ ที่เราเคยเรียนมา this กับ that this นะคะ this กับ that ก็คือ ใช้แปลว่านี่กับนั่น แต่ว่าเป็นในรูปของเอกพจน์ใช่ไหมคะ แต่สำหรับ these แปลว่านี่ กับ those แปลว่านั่น แต่ใช้สำหรับ พหูพจน์นะคะพหูพจน์ก็คือ สิ่งที่ เราใช้กับ สองอย่างขึ้นไปสองคนขึ้นไปสัตว์สองตัวขึ้นไปนะคะ ที่ไม่ใช่อย่างเดียว เดี๋ยวครูจะ เขียนประโยคนะคะ ตัวอย่าง ซึ่งนักเรียนก็สามารถเขียนตามไปได้เลยเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ these these are นี่นักเรียนอย่าลืมว่าจะต้องใช้ are นะคะ ปกติถ้า this that ก็ใช้เป็น is ใช่ไหมคะ แต่ว่า these กับ those เป็นพหูพจน์เราต้องใช้ are ค่ะ many cat cats นะ มีแมวหลายตัวนะคะ ประโยคที่สอง those นะคะ those are many cats อันนี้ครูก็เขียนว่า these are many cats นี่คือแมวมากมายเลย เดี๋ยวก็ครูจะยกตัวอย่างแมวมากมาย แต่ว่าครูขอยกตัวอย่างแค่แมวสองตัวนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แมว ต่อมาเดี๋ยวก่อนใช้ลูกศรชี้ these ก็คือใกล้ ต่อไปนะคะนักเรียน those ก็คือไกลนะคะ แมว
ความโรแมนติกความแฟนตาซี CG บุค
อันนี้ไกล ลูกศรไกล ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหานะคะอ่านเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง Welcome to my farm ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของฉัน อันนี้ลิซ่าถามว่า What are those นั่นคืออะไรนะคะ พวกนั้นคืออะไร พวกนั้น ทีนี้แจ็คเขาก็บอกว่า they are our cocks พวกเขาคือ เอ้ย พวกมันนะคะ พวกมันคือไก่ของพวกเรา ไก่ของเรา นะคะ ทีนี้ลิซ่าก็บอกอีกว่า they are fat พวกมันอ้วนจังนะคะ ต่อมา ลิซ่าถามอีก What are these พวกนี้คืออะไรนะคะ แจ็ค พ่อแจ็คก็บอกว่า they are our hens they have many chicks พ่อแจ็คบอกว่า พวกนี้คือแม่ไก่ของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกมันเนี่ยมีลูกเจี๊ยบนะคะ chick ก็คือลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเล็กๆหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวครูเสริมนิดนึง ครูลืมบอกว่า cocks ตัวนี้นะคะ C O C K เนี่ย cocks แปลว่าไก่ตัวผู้นะคะ พอเติม s เข้าไปก็คือไก่ตัวผู้หลายตัวนะคะ ต่อมา อันนี้นะคะ What are these อันนี้ก็ they are birds อันนี้เป็นการฝึกดูการใช้ประโยค การสนทนาประโยคในบทนี้นะคะ อันนี้เขาถามว่า อันนี้นะ พวกนี้คืออะไร เห็นไหมคะ อันนี้เขาชี้ไปใกล้ๆ นี่เขาก็บอกว่าพวกมันคือนกนะคะ อันนี้ก็คือ bears bees rabbits ducks ก็จะมีหมี มีผึ้ง มีกระต่ายนะคะ มี duck นักเรียนสามารถเอาไปฝึกพูดได้นะ คือพูดแบบนี้แล้วก็สมมุติว่าอันนี้เป็นใกล้ ก็ใช้ these ถ้ามันเป็นไกลก็ใช้ those นะคะ มาดูอันตัวอย่างที่2นะคะ ลิซ่าถาม what are those เห็นไหมคะ มันไกล ภาพจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาชี้ไกล อันนี้เขาบอกว่า they are birds พวกนั้นคืออะไร อันนี้เขาก็บอกว่า พวกมันคือนกนะคะ นกหลายตัว อันนี้คำศัพท์นะคะ horse cows goats sheep นี่นะคะ ก็จะเป็นม้าหลายตัว อันนี้ก็วัวหลายตัว แล้วก็แพะหลายตัว ส่วนแกะ อ้าว ทำไมครูทำไมไม่เติม s ล่ะคะ คำว่าแกะเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะคะ ซึ่งแกะหลายตัว ตัวเดียวก็จะใช้คำนี้นะคะ S H E E P นะคะ ซึ่งจะมีตัวเดียวหรือหลายตัวก็จะไม่เติม s ค่ะ ต่อไป เรามาดูเรื่อง อันนี้จะมีเรื่อง numbers ก็คือเป็นตัวเลขนะคะ อันนี้เป็นเลข 16 ถึง 20 นะคะ แล้วก็เป็น shape นะคะ ก็คือเกี่ยวกับรูปร่างต่างๆนะคะ อันนี้เขาบอกว่า 16 triangles 17 squares 18 circles 19 ovals 20 rectangles ก็จะมีสามเหลี่ยม 16 อัน สี่เหลี่ยม 17 อัน วงกลม 18 อัน วงรี 19 อัน แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ 20 อัน ต่อไปเป็น Fun with words นะคะ จะมีคำว่า a heart a diamond a cube a star อันนี้ก็คือเป็นรูปหัวใจนะคะ Diamond ก็จะเป็นทรงแบบนี้นักเรียนแบบ เป็นเหมือนตัดตัด เพราะว่าเวลาแบบถ้าเราเอาเพชรมาส่องดูมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นรูปตัดตัดต่อไปเป็น cube ก็คือเป็นทรงลูกบาศก์ลูกบาศก์ มันจะไม่เหมือนทรงแบบ square สี่เหลี่ยม มันจะเป็นมีมิติของมันนะคะ เป็นมิติของมัน เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษคือ cube แปลเป็นไทยคือลูกบาศก์นะคะ ต่อไป star ก็คือดาว รูปดาวนะคะ เรียนเปิดต่อไป อันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อ่ะ อันนี้คำถามเนี่ย จากแจ็คเนี่ยถามข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ โดยการถามแจ็คใช้ these ที่แปลว่านี่นะคะ แต่อยู่ในรูปพหูพจน์อย่าลืมนะพหูพจน์ภาษาอังกฤษก็คือ plural นะคะ อ่ะ มา ข้อ 1 เป็น mangosteens ก็คือมีมังคุด มังคุดมันมีทั้งหมด 4 ลูกนะคะ แจ็คถาม what are these เราก็ต้องตอบว่า they are mangosteens แต่ว่าครูจะเขียนคำว่า they are เป็นรูปย่อนะคะ ก็เป็น they're นะคะ อ่ะ T H E Y apostrophe R E อย่างนี้นะคะ they're ออกเสียงเป็น they're mango steens ต่อไปนะคะ ข้อ 2 นะคะ What are these เขาก็จะตอบว่า they're mangoes ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 คือ jackfruit ก็คือ jackfruit คือทุเรียนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ทุเรียนขนุน <laughs> โอ้ยคืออ่ะขนุนนะคะ ขนุนหนามมันจะเล็กๆกว่าทุเรียน ทุเรียนจะหนามใหญ่กว่า เห็นไหมเนี่ยครูก็แหมสับสนเลยขอโทษทีนะคะ อ่ะ jackfruit ก็คือขนุนนะคะ อ่ะ What are these ครูจะตอบว่า they're jackfruits นะคะ J A C K Jack แล้วก็ fruit F R U I T S ต่อไปข้อ 4 นะคะ What are these ก็ต้องตอบว่า they're pineapples
อย่าพึ่งนะ
ต่อมานะคะ What are these ก็คือ they're bananas ต่อมานะคะลิซ่าเขาใช้เป็น What are those What are those ก็คือนั่นพวกนั้นคืออะไรนะคะเราก็จะใช้ there เหมือนเดิมค่ะ รูปย่อเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็น there duck ducks อย่าลืม s นะคะ ต่อไปอันนี้ there bees ต่อไปอันนี้นะคะ there cats อันนี้ there's they're frogs ส่วนอันนี้นะคะ they're birds เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหน้าต่อไป 63 คือ <coughs> อันนี้เขาบอกว่าให้เติมตัวอักษรลงในช่องว่างแล้วโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับภาพนะคะ อันนี้ก็ง่ายอยู่นะนักเรียน อันแรกนะคะ ก็ต้องเป็น O X นะคะ เดี๋ยวครูขอเรียงคำศัพท์ก่อนแล้วค่อยโยงทีหลังเนาะ ต่อไปอันนี้ ง่ายเลย sheep ต่อไปข้อ3นะคะ cock ต่อไป4 goat ต่อมาเราโยงเส้นนะคะ ox วัวตัวผู้ sheep แกะ cock ไก่ตัวผู้ แล้วก็ goat ก็คือแพะนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้คัดประโยคตามที่กำหนดแล้วก็วาดภาพประกอบระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้นักเรียนคัดตามรอยปะนะคะ เนี่ยคัดตามรอยปะไป เดี๋ยวครูจะวาดรูปคร่าวๆนะคะ ให้นักเรียนเอาไปวาดตาม อันนี้เขาบอกว่า a cow is in a cube เขาบอกว่ามีรูป เอ้ย มีวัวนะคะ วัวอยู่ใน cube ก็คือลูกบาศก์ ครูจะวาดรูปลูกบาศก์ก่อน ปึ๊บ มันก็จะเป็นปึ๊บ แล้วครูก็จะวาดวัวนะคะ ลงไป ครูจะวาดแบบง่ายๆนะ มันจะเหมือนวัวไหม ต้องเหมือนสิ วัวกินหญ้าอยู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ นักเรียนมองให้เป็นวัวนะ ต่อไป อันนี้นักเรียนก็คัดเหมือนเดิม คัดนะคะ แล้วก็แบบ chick is in a diamond เขาบอกว่าลูกเจี๊ยบเนี่ย มันอยู่ในเพชรนะคะ รูปทรงเพชร ผมจะวาดรูปทรงเพชร ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะวาดรูปลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ เอาง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ <laughs> นี่นักเรียนสามารถให้วาดสวยกว่าครูได้นะ แล้วแต่จินตนาการนักเรียนเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ เอ้า หน้าสุดท้ายโทษทีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ ครูขอจบแล้วไปเจอสัปดาห์หน้านะคะ <laughs> งั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ